สวัสดีค่ะ มื้อนี้จ๋า
Regarde, regardez s'ils arrivent pas là-bas, tu vois?
พามา เอาเงียให้น้องเป็ดค่ะ มื้อนี้วันเกิดจ๋าค่ะ มันบ่มีวัดให้ใส่บาตรค่ะ ก็เลย เอาข้าวมาใส่ให้น้องเป็ดซะเลยค่ะพี่น้อง <laughs> ทำบุญกับน้องเป็ดจ้า กาบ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 
Regardez, regardez s'ils arrivent pas.
มามามาเร็ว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 ต่อแถวกันมาแล้วค่ะ ได้แล้วลูกเร็วเร็ว
Ils vont monter.
กินข้าวกินข้าวข้าวแครอทสลัดค่ะ มามาลูกมา วันนี้วันเกิดนะคะ โอ้มาแล้วเว้ย
Coin, coin. Ouh là-bas, c'est pas un coin-coin, là-bas, c'est des cormorans, ça.
จำกันได้ แล้วบ่ วันนี้เอาอันขั้นสีขาวมาอีกค่ะ รู้สึกว่าจะเริ่มจำได้
Coin, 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 coin.
กาบกาบกาบพูนซุ่มหนึ่งกำลังมาค่ะ เมื่อมันแตกฝูง
C'est quoi, c'est quoi?
Attends, il va monter.
Coin, coin.
Non, non, mets pas dans l'eau, il va monter pour manger là. <laughs> มันบินลงไปกิน โอ้บ่เบิ่งค่ะเบิ่งมันบินมาฝ่าวหลายฝ่าวหลายเบิ่งค่ะ โอ้ยเนาะเจ้าเนาะเบรกนั่นล่ะเบรกนั่นล่ะ
Tu vois les poils verts, là, c'est des canards de Barbarie.
โอ้ย C'est les canards les forêts.
C'est poils verts. Coin, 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 coin.
โอ้เบิ่งเกล็ดขนมปังค่ะ เป็ดก็ไฮโซไฮโซ เขาเบื่อข้าวแล้วเพิ่นว่าเขาสิกินขนมปังมาอีกแล้วค่ะเบิ่ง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 มันเห็นบ่ใหญ่บ้านนั่นขนมปังค่ะ
Allez, coin, coin.
บินมาเบรกเบรกลูกเบรกเบย <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกาบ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 เอาตัวนั้นคือพวกบินอันเป็ดบ้านค่ะ สีขาวมาน้ำหลัง ตีป่องตีป่องมาบ่คือเป็ดป่าค่ะ เป็ดป่าช่ำชอง บินก็เร็วแล่นก็หันค่ะ มาอั่นลอยบ่มาบ่ทันใจเพิ่นก็บินมา เอาสองตัวน่ะน้อยใจไปแล้วค่ะ เป็ดบ้าน กาบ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  Attends, après il va pas monter là, de fini du riz.
Il va monter finalement. Il est un petit peu. T'avais qu'à leur lancer ça dans l'eau.
Oh non, après va il est pas fort comme les tantôt.
Et ceux qui sont les deux derniers qui avaient venu là, à toute vitesse.
<laughs> Je ne sais pas. Il est blanc avec gris là. มาแล้วจ้าฝูงมาแล้ว มาเร็วลูกมาเร็วเร็วเร็ว
On coin, coin, coin.
กินขนมปัง โอ้ย มักหลาย
Ils aiment bien les, ils aiment bien les chips asiatiques.
เออ <laughs> มากินขนมเขียบกุ้ง อัน
Allez, coin, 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 coin.
คนไทยแต่ฝรั่งให้ มื้อนี้วันเกิดค่ะ มาเฮ็ดบุญกับน้องเป็ดคือเก่าค่ะ แม่นบ่วันเกิดก็มาคือเก่าค่ะ แต่ว่ามื้อนี้พิเศษแน่ค่ะ
Hein, mon gros pépère? Hein?
น้องเป็ดก็เฮ็ด พิเศษค่ะบินมา
Coin, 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 coin.
อย่างเร็วค่ะ
Allez, coin, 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 coin.
มาลูกมาเร็วๆกินเร็วๆสุขสันต์วันเกิดอวยพรให้ แม่เร็วๆกาบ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 
Salam, tu vas la manger.
มาอวยพรวันเกิดให้แม่หน่อยเร็วๆน้องเป็ดจ้า
Tu vas manger dans la boîte, là? Tiens.
เอาไปหยังล่ะลูกไปหยัง เพิ่นเห็นเกล็ดขนมปังบินลงไปกินคือสิแซ่บคักค่ะ มักคักเบิ่งทรง
Tiens, c'est dedans. Viens.
ขนมดอกจอกกับอัน อัน ขนมเขียบกุ้งค่ะ
T'as peur de la boîte?
พ่อใหญ่เลาบดเบิ่งมื้อนี้มีจักตัว สอง สี่หกแปดสิบสิบสอง หายไปตัวเออสิบสามเออมื้อนี้ครบค่ะ
Tiens, tiens.
นี่ครบ กับเป็ดบ้านอีกสองตัว
Tiens.
มาเร็วเร็วเร็วกาบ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  ฝรั่งก็อยากเล่นนำเป็ดโอ้ยฝรั่งก็อยากเล่นนำเป็ด มาแม่ลูกมาแม่มาแม่ ยังบ่กล้าให้ใกล้คือเก่าค่ะสัญชาตญาณสัตว์ป่าเนาะ มาแม่มาแม่ กาบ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  กำลังกินน้ำกันค่ะ น้ำเย็นเย็น น้ำเย็นมากๆ กาบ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  กำลังลังมากินข้าว มาแม่มาแม่กินข้าวแม่ลูกเร็วๆจ่าฝูงน้ำแล้วค่ะ กาบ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 เล่นโตแท้มื้อนี้วันเกิดแม่เด้อ มาแล้ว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 กาบกาบมาแล้ว
Coin, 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 coin.
โอ้ยอันผู้นึงเอาข้าวมาให้เป็ดอันผู้นึงเอาขนมปังมันก็กินขนมปังค่ะเป็ดก็เด้ สิกินข้าวให้บ่ล่ะนี่ ฮะ จะกินข้าวให้ไหมคะ กิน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  กาบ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  ตัวผู้หลายกว่าตัวแม่ค่ะ ตัวผู้สิหัวเขียวค่ะ ถ้าถ้าเบิ่งบ่ผิด <laughs>
Les deux tas de crottes, là, c'est à toi.
โอ้ พู้นแม่นเป็ดบ่ค่ะ พู้นพู้นบิน เทิงฟ้าค่ะ
Tu peux pas dire qu'il court pour après ta bouffe, hein.
C'est c'est en haut c'est quoi ça? C'est les canards quoi.
Ah non, c'est un truc cormoran ou un truc comme ça.
Ah bon? จักว่าเป็ดจักว่านกค่ะ
Ça, ça va chercher les poissons sous l'eau.
อืม นกเป็ดค่ะ ไปแล้ว เห็นเขาแล้วเว้ยจ่าฝูง
Tu vois bien.
กินกินลูกกินกิน สุขสันต์วันเกิด สุขสันต์วันเกิดอย่าแย่งกัน
Ça, c'est des hirondelles.
เห็นน้องเป็ดกินก็มีความสุขค่ะ มื้อนี้ อั่น
Ah, ça y est, les voilà qui vont se nourrir.
อยู่นี่มันห่างไกลจากวัดเนาะค่ะ บ่มีหม้องให้เฮ็ดบุญ ก็เลยอาศัยเฮ็ดนำสัตว์ป่านำอันนี้ไปล่ะค่ะ เฮ็ดบุญนำอิหยังก็ได้ สบายใจก็ได้บุญแล้วเนาะค่ะ จ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็วันเกิดจ๋าเนาะค่ะ ผู้ใดเข้ามาก็ขอ อั่น คำอวยพรแหน่เด้อค่ะ จากชาว เอฟ ซี เทิงเก่าเทิงใหม่เด้อค่ะ โอ๊ยอย่าตีกันลูกอย่าตีกัน อ่ะเบิ่งเบิ่งหนีบกันค่ะ เบิ่งเบิ่งสองตัวนั่น คู่อริกันค่ะ สงสัยแย่งผู้สาวกัน เอาแยก เอาแยก มีกรรมการนำ <laughs> มีกรรมการพร้อมค่ะ โอ้อย่าตีกัน อย่าตีกันว่าติ เอาไปอีกแล้วไปอีกแล้ว เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งมวย มวยคู่เอกค่ะ อ่ะแยกไหมแยกไหมกรรมการแยกไหม กรรมการแยกไหมและ แยกแยกแยก
Quoi, les deux là?
อีอีอีลีตับอันนั้น <laughs>
C'est bien les séparer, c'est des- c'est le,
เออ
c'est le mâle et la femelle, c'est qui? C'est
Oui oui c'est les c'est les les sommes.
c'est un couple? Non, ils disputent. Il y passe le cul.
อืม ไปแล้ว อืม
T'as vu, celui-là, il arrive, poussez-vous, c'est moi qui là.
<laughs>
Ah, puis les voilà qui mangent là-bas maintenant.
ว่าสิขอ อั่น คำอวยพรว่าซั้นเห็นน้องเป็ดตีกันค่ะ จ้าผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมเด้อค่ะ มื้อนี้พิเศษจักหน่อยแหน่เด้อค่ะ ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามให้จ๋าเด้อค่ะ อั่น อย่าลืม อั่น ถิ่มท้ายให้พรแหน่เด้อค่ะ อยากได้คำอวยพรจากชาว เอฟ ซี ทุกๆคนจากเพื่อนๆทุกๆคนเด้อค่ะ ผู้ใดเข้ามา ครบรอบวันเกิดค่ะ วันคล้ายวันเกิด ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะค่ะ พามาทำบุญกับน้องเป็ดค่ะ เฮ็ดบุญวันเกิดกับน้องเป็ดเนาะค่ะ อยู่ห่างไกลสถานที่ทำก็เลยต้องอาศัยเฮ็ดนำอั่นสัตว์นำอันนี้ไปค่ะ เฮ็ดกับหยังก็ได้เนาะค่ะ สำบายใจก็มีสุขแล้วเนาะค่ะ ฝากไว้เด้อค่ะ ถ้ามาลุ้นกันในคลิปหน้าเด้อค่ะ ว่าจ๋าสิพาไปเฮ็ดหยังสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย น้องเป็ดกลับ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 ในลูกแล้ว สวัสดีค่ะ กลับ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 สิกลับไปใส่สิฟ้าวกลับไปใส่ล่ะกลับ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  กลับกลับ
Quack, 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 quack.
กลับ กลับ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 สุขสันต์วันเกิดกลับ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 อืมกลับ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 ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ